สวัสดีค่ะคุณผู้ชาว TikTok วันนี้จี้เห็นขอทานคนนึงค่ะน่าสงสารมากๆเลยอ่ะแล้วก็ท่าทางเหมือนยังไม่ได้กินข้าวด้วยอะค่ะ เออพี่คะพี่ทานข้าวยังคะ
ยังครับ
โอเคงั้นข้าวกล่องเนี้ยหนูยกให้พี่นะคะพี่จะได้มีแรงต่อนะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนคะอย่าลืมขยันทำความดีกันด้วยนะคะเพราะว่าน้ำใจเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เออ ทานด้วยกันไหมครับ
อีไม่มีใครอยากกินข้าวกับขอทานหรอกค่ะเหม็นเน่าแย่ แหมอยากพูดอะไรก็พูดนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ได้กินข้าวฟรีอ่ะ เฮ้ย นี่มันกระดูกไก่นี่ อีคนชั่ว อีมะนาวมึงดูดิกูลงคลิปทำความดีไปอ่ะคนกดไลค์เยอะมากอ่ะอ้าวเหรอ แล้วมึงไปทำความดีอะไรมาล่ะก็ตอนพักเที่ยงไงกูเนี่ยกินข้าวไม่หมดกูก็เลยแบ่งอาหารที่เหลือเนี่ยให้ลุงคนนึงแต่ลุงแม่งโง่อ่ะไม่รู้ว่านั่นคือกระดูกไก่อ่ะเฮ้ยอีจี้มึงทำแบบนี้มึงคิดว่าถูกต้องแล้วเหรอแล้วไงอ่ะยังไงคนทั้งโซเชียลก็ชมกูอยู่ดีระวังเวรกรรมจะตามสนองมึงนะสมัยเนี้ยเวรกรรมไวกว่าจรวดอีกก็เรื่องของเวรกรรมสิยังไงเวรกรรมก็ไม่ได้หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกูซะหน่อย เอออีจี้ยายกูฝากน้ำเก๊กฮวยมาให้มึงด้วยอ่ะยายกูทำเองกับมือเลยนะ ขอบใจนะกระดูกไก่แลกรายได้เป็นแสนโคตร happy เลยอ่ะ TikToker จอมปลอมแบบมึงเนี่ย ต้องเจอแบบนี้ว่ะ